OKLO นะครับบริษัทด้านพลังงานนิวเคลียร์ที่ยังไม่มีรายได้นะครับราคาเติบโตไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เทคโนโลยีที่บริษัทนี้ใช้นะครับคือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กครับใช้เทคโนโลยี Fast Reactor มีชื่อว่า Aurora ครับผลิตไฟได้ เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ต่อหน่วยนะครับปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้หุ้นประเภทพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเติบโตขึ้นนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเกิดจากรัฐบาลสหรัฐนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์เร่งรัดให้มีการออกใบอนุญาตให้กับพวกปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยภายใน สิบแปด เดือนนะครับเลยเป็นเหตุผลให้หุ้นกลุ่มพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยพุ่งขึ้นกันเลยนะฮะ นักลงทุนนะครับหรือผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังบริษัท OKLO นะครับสำคัญมากๆนะครับเอาไปสองรายชื่อคนแรกแซมอัลแมนครับบริษัท OpenAI เจ้าของ ChatGPT นะครับและคนที่สอง ปีเตอร์ทิลนะครับนักลงทุนที่อยู่ในบริษัท Palantir นะฮะทุกคนความเสี่ยงนะครับของบริษัท OKLO คือบริษัทยังไม่มีรายได้นะครับตรงนี้อยากให้ทุกคนทราบไว้ด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามความคาดหวังนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นไป